การมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความหลอกลวงของเพลย์บอยหนุ่มเจ้าเสน่ห์ จูเลียน เมื่อความรักกลายเป็นการโป้ปดแสนหวาน มิน เธอเป็นทายาทมรดกที่ติดกับอยู่ในความมืด โดดเดี่ยว อ้างว้าง ไม่แยแสใคร เมื่อคนสองคนถวิลหากันและกันมานาน ช่วงเวลาที่ไม่สามารถครอบครองความรัก แต่ยังคงต้องมีชีวิตอยู่ หนังเมโลดราม่า เรื่องนี้จะทำให้คุณสนุก หรือเศร้าจนน้ำตาไหลเลยหรือไม่ ติดตามรับชมการสปอย Love Me Not รักมีนัย ก่อนการรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่มิน เธอกำลังยืนไว้อาลัยการจากไปของพ่อ ประธานอี ประธานบริษัทใหญ่ ที่มีผู้คนมาร่วมงานมากมาย แต่ในใจของมินนั้นกลับโดดเดี่ยวและอ้างว้าง เธอเฉยชาต่อคนรอบข้าง และเธอไม่ต้องการความรักจากใคร จูเลียน เพย์บอยหนุ่มที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ มิกกี้ ลูกน้องคนสนิทของเขาขับรถมารับจูเลียน จูเลียน คนนี้ก็คือพระเอกของเรื่องค่ะ เขาไม่ลืมที่จะเอ่ยถามถึงเพื่อนสนิทอีกคน นั่นก็คือจิน ซึ่งเขาก็ได้รู้ว่าจินนั้นเสียชีวิตไปแล้วด้วยอุบัติเหตุ และมิกกี้ ลูกน้องคนสนิทก็ได้เก็บอัฐิของเขาไว้ในรถ จูเลียน พระเอกเนี่ยมีอาชีพเป็นโฮสต์ เขาคอยบริการสาวๆที่ร่ำรวย ทำตัวเป็นเพย์บอย หลอกเงินสาวๆไปทั่ว และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เขาต้องเข้าคุกเป็นว่าเล่น เขาเย็นชา ไร้หัวใจ และไม่ต้องการความรักจากใคร ด้วยเพราะเขาเติบโตมาจากวัยเด็กที่ยากจน และต้องอยู่อย่างเจ็บปวด โดดเดี่ยวที่พ่อแม่นั้นมาตายจากไป จูเลียนเป็นโฮสต์ดาวดังของไนท์คลับ หล่อเหลา เจ้าเสน่ห์ แต่งตัวดี มีสาวๆมากมายพร้อมจะเปย์เงินให้เขา เขาได้เงินไปจำนวนมากจนคิดจะเปิดคลับ ตั้งตัวเป็นเจ้าของธุรกิจซะเอง ข่าวลือนี้ดังไปเข้าหูเจ้าของไนท์คลับ ทำให้เจ้าของไนท์คลับไม่พอใจจูเลียนเป็นอย่างมาก จึงเรียกเขาไปเคลียร์ พระเอกของเราก็ปฏิเสธไปแบบเจ้าเล่ห์ว่ามันเป็นแค่ข่าวลือ เจ้าของไนท์คลับก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อ และบอกพระเอกว่าอย่าคิดโกหกเขา และพระเอกนั้นเหลือเวลาอีกไม่มาก พระเอกกับลูกน้องขับรถออกจากไนท์คลับ พระเอกกำลังเครียดกับหนี้สินล้นพ้นตัวของเขา แถมยังคิดการใหญ่จะเปิดคลับอีกต่างหาก แล้วจู่ๆก็มีรถพ่วงคันใหญ่ พุ่งตรงมาที่รถของพวกเขา คนขับรถจึงเข้าไปเคลียร์กับพระเอกในรถ เมื่อพระเอกเห็นหน้าพี่หนวดเสื้อแดงเท่านั้นก็ถึงกับหัวเสีย เพราะเขาก็คือคนที่ตามทวงหนี้นั่นเอง พี่หนวดทวงเงินพระเอก เป็นจำนวนถึง สองจุดแปดเจ็ด พันล้านวอน พระเอกก็เลยขอผัดผ่อน แต่พี่หนวดแกก็ไม่ยอม และให้พระเอกนั้น หาเงินมาใช้คืนภายในหนึ่งเดือน พี่หนวดกับพระเอกเนี่ยแกมีความหลังฝังใจกันอยู่ ก่อนหน้านี้พี่หนวดเคยยืมเงินพระเอก ห้าพัน ล้านวอน และพระเอกเองก็เคี่ยวเหลือเกิน ให้พี่หนวดหามาคืนภายในสามวัน และพี่หนวดแกก็ต้องหามาคืนจนได้ แต่แกก็ต้องสูญเสียบางอย่างไป พี่หนวดก็เลยเตือนพระเอกว่า ให้สำนึกบุญคุณคนที่เคยช่วยเหลือบ้าง ให้รู้จักประมาณตัว อย่ากลางให้มันมากนัก หลังจากนั้นพระเอกก็พยายามโทรหาคนโน้นคนนี้เพื่อยืมเงินมาใช้หนี้ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับจากใครเลย จนวันหนึ่งมีคนโทรศัพท์เข้ามาในมือถือของจิน เพื่อนสนิทของพระเอกที่เสียไปแล้ว ซึ่งต้นสายโทรศัพท์นั้นบอกว่าเขาเป็นทนายและบอกให้จินนั้นกลับไปรับมรดกที่พ่อของเขาทิ้งไว้ให้ พระเอกกลับไปดูรูปถ่ายของเขาที่เคยถ่ายกับจิน และรูปจินตอนเด็กๆ รวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆ ที่จินเคยถ่ายไว้กับน้องสาวของเขา ลูกน้องของพระเอกเลยเล่าว่าจินนั้นอยู่กับแม่ พ่อแม่แยกทางกัน และเขายังได้เขียนจดหมายถึงน้องสาวทุกวันด้วย พระเอกกับลูกน้องจึงคิดจะไปที่บ้านของจิน เพื่อนำอัฐิกลับไปให้ แต่เมื่อพระเอกเห็นบ้านของจินนั้นใหญ่โตราวคฤหาสน์ เขาจึงคิดวางแผนจะสวมรอยเป็นจิน ปลอมตัวเข้าไปในบ้านเพื่อหวังเอาเงินมรดก จะได้มีเงินไปใช้หนี้พี่หนวด ซึ่งหากเขาไม่หาเงินไปใช้ภายในหนึ่งเดือน เขาก็จะโดนค่ะ พระเอกที่ไม่อยากตายจึงต้องหาวิธีเพื่อให้ตัวเองรอด พระเอกเข้าไปในบ้าน แสดงตัวว่าตัวเองเป็นจิน โดยเขาได้พบกับทนายพาร์ค แม่บ้านอี และประธานโอ ผู้ดูแลบริษัท พวกเขาขอให้พระเอกพิสูจน์ว่าเป็นจินตัวจริง อีตาพระเอกก็เล่นละครชุดใหญ่ บอกโน่นบอกนี่ภายในบ้าน แถมยังบีบน้ำตาได้อีก โอ้โห เรียกว่าเล่นใหญ่ได้ตุ๊กตาทองจริงๆ งานนี้เริ่มทำให้คนในบ้านเชื่อ พระเอกพอจะเดาออกได้บ้าง เพราะว่านั่งดูวิดีโอของจินมาแล้ว เลยจำข้าวของต่างๆในบ้านได้ พระเอกถามหามินน้องสาวของจิน ซึ่งเขาเพิ่งได้รู้ว่า มินนั้นเป็นสาวน้อยตาบอด แถมมินยังเย็นชาและไม่แยแสใครด้วย มินเป็นนางเอกของเรื่องค่ะ มินนั้นไล่พระเอกออกจากบ้าน จนพระเอกก็งัดเอากล่องดนตรีของจินขึ้นมา ที่จินนั้นเคยเล่นกับน้องในวัยเด็ก เมื่อนางเอกได้ยินเสียงกล่องดนตรีทำให้เธอคิดถึงพี่ชายที่จากกันตั้งแต่เด็ก แต่นางเอกก็ยังคงไม่ยอมรับพระเอก เธอยังคงเกลี้ยกล่อมและบอกว่าแม่กับพี่ชายนั้นตายจากไปสิบหกปีแล้ว พระเอกเลยเล่นละครต่อ เล่าถึงจดหมายที่เขียนถึงมินน้องสาวทุกวัน แต่แม่บ้านอีก็บอกว่าพวกเขาไม่เคยได้รับจดหมาย พระเอกบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการมรดกอะไร ขอแค่ได้อยู่ดูแลน้องสาว ทำให้เธอยิ้มได้ก็พอ นางเอกก็เลยหันมายิ้มให้พระเอกทีนึง แต่เธอก็ไม่แยแสต่อคำพูดของพี่ชายปลอมๆคนนี้ แถมเธอยังเอาไม้เท้าฟาดหน้าพระเอกไปอีกทีนึง และบอกว่าเธอไม่ต้องการความรักจากใคร แม่บ้านอีจึงเล่าให้พระเอกฟังว่า นางเอกนั้นเริ่มเป็นเนื้องอกตอนอายุสิบสาม และตาของเธอก็เริ่มมองไม่เห็นตอนอายุสิบห้า พ่อของเธอนั้นพาไปรักษาหลายแห่ง จนเธอเกือบไม่รอด แต่ก็โชคดีที่รอดมาได้ พระเอกเข้ามาอยู่ในบ้าน เขาเริ่มสอนให้นางเอกรู้จักช่วยเหลือตัวเองบ้าง โดยเริ่มต้นจากการเก็บจานของตัวเอง แต่นางเอกก็ทำจานแตกและบอกว่าคนตาบอดก็เป็นแบบนี้แหละ พระเอกก็เลยบอกว่าคนตาบอดคนอื่นๆเขาก็ทำแบบนี้กันได้ พระเอกพยายามจะบอกนางเอกให้หัดช่วยเหลือตัวเอง เพราะแม่บ้านอีนั้นคงจะอยู่ดูแลเธอตลอดไปไม่ได้ นางเอกเลยบอกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง ถ้าคนไหนไม่ทำเธอก็จะจ้างคนอื่น พระเอกเลยแกล้งพูดไปว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะ แม้แต่พระเอกเนี่ยมันเล่นละครเก่งจริงๆ ต่อมาพระเอกก็เชิญเด็กอนุบาลมาเล่นที่บ้านนางเอกมากมาย วิ่งเล่นกันสนุกเลย แม่บ้านอีกก็เลยมาบอกว่านางเอกจะไม่พอใจถ้าทำแบบนี้เพราะเธอไม่ชอบให้ใครนั้นมาวุ่นวายในบ้าน นางเอกเดินออกมาได้ยินเสียงเด็ก ก็บอกให้แม่บ้านอีนั้นไล่ออกไปให้หมด แต่เด็กนั้นก็ยังมาเล่นกับนางเอกยิ่งทำให้นางเอกหงุดหงิดเข้าไปอีก พระเอกเลยบอกว่าถ้านางเอกไม่อยากอยู่ตรงนี้ก็เดินออกไปที่อื่นสิ นางเอกก็เลยเดินออกมา ระหว่างที่ฝนตก พระเอกพูดกับนางเอกว่าให้ช่วยเปิดใจรับเขาเป็นพี่ชายด้วย เขาแค่หวังว่าจะได้อยู่ดูแลน้องสาวและจะไม่มีวันทิ้งเธอ ตอนนี้ตาพระเอกก็แกล้งพูดเล่นละครไปเรื่อย ระหว่างนี้พี่หนวดเสื้อแดงแกก็ตามคอยดูพระเอกอยู่ตลอด แต่ไม่ว่าพระเอกจะแกล้งพูดดียังไง นางเอกก็ยังไม่ใจอ่อน เธอยังคงเป็นสาวตาบอดที่ก้าวร้าวเหมือนเดิม จนพระเอกเริ่มถอดใจ ระหว่างที่นางเอกนั้นกำลังเดินผ่านทางรถไฟ ก็บังเอิญมีรถไฟผ่านมาพอดี พระเอกมันก็คิดในใจเนี่ยอยากจะฆ่านางเอก โดยให้รถไฟทับ นางเอกได้ยินเสียงรถไฟจึงหันไปพูดกับพระเอกว่าให้ฆ่าเธอซะ แต่พระเอกก็ตัดสินใจดึงนางเอกออกมาจากทางรถไฟ ในใจของนางเอกตอนนี้เริ่มเปิดใจยอมรับพี่ชายปลอมๆมากขึ้น ต่อมาพระเอกก็ให้ลูกน้องนั้นซื้อยาพิษ และเอามาใส่ไว้ในไม้เท้าอันใหม่ของนางเอก แล้วเอาไปให้เธอพร้อมกับเขียนอักษรเบลว่าเป็นของขวัญจากพี่ชาย ซึ่งนางเอกตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกดีกับพี่ชายปลอมๆมากขึ้น พระเอกก็พานางเอกออกมาเที่ยวงาน เขาสอนให้เธอยิงปืน ซื้อไอติมให้กิน ตอนพี่หนวดเนี่ยก็ยังตามพระเอกอยู่ตลอด แถมยังมาถ่ายรูปพระเอกกับนางเอกไว้ด้วย แล้วพระเอกก็แกล้งทิ้งนางเอกไว้คนเดียว ท่ามกลางคนที่พลุกพล่าน แล้วก็ไปแอบยืนดูอยู่ พระเอกอยากสอนให้นางเอกนั้นช่วยเหลือตัวเองได้ เวลาที่ไม่มีคนอยู่ด้วย ซึ่งนางเอกในตอนนี้เธอก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้น และพยายามเปิดใจรับรู้โลกภายนอก และเธอคิดเสมอว่าพี่ชายนั้นจะคอยดูแลเธออยู่ ระหว่างที่ฟังพระเอกเล่านิทาน นางเอกก็ได้เอามือไปจับหน้าพระเอก และบอกว่าหน้าของพี่นั้นไม่เหมือนกับที่เธอคิดไว้เลย ในใจของพระเอกตอนนี้เริ่มรู้สึกหวั่นไหว นางเอกกลับมาบ้าน เธอมีไข้ขึ้น แม่บ้านก็เลยตำหนิพระเอกที่พานางเอกนั้นออกไปเที่ยวข้างนอก และพระเอกไม่พอใจที่ประธานโอนั้นดูเป็นห่วงเป็นใยนางเอกเป็นพิเศษ แม่บ้านอีก็เลยบอกว่าประธานโอเป็นคู่หมั้นของนางเอกกำลังจะแต่งงานกันในเร็วๆนี้ รุ่งเช้าพระเอกก็พานางเอกไปโรงพยาบาล แล้วแม่บ้านอีก็เห็นพระเอกนั้นอยู่กับคนแปลกหน้า ทำให้เธอเริ่มสงสัย แม่บ้านอีเอาเรื่องนี้ไปบอกทนายและประธานโอ ว่าให้หาหลักฐานว่าพระเอกนั้นเป็นตัวจริงหรือไม่ ต่อมาพระเอกก็พานางเอกออกไปข้างนอก นั่งรถไฟฟ้า แล้วทิ้งเธอไว้กลางห้างแห่งหนึ่งที่ผู้คนพลุกพล่าน ลูกน้องของพระเอกบอกให้พระเอกนั้นจัดการนางเอกซะ หากนางเอกตายพระเอกจะได้มรดกคนเดียว แต่พระเอกบอกว่าเขามีวิธีอื่นที่ดีกว่านั้น นางเอกขอให้คนแถวนั้นช่วยบอกทางให้เธอไปที่แห่งหนึ่ง แล้วนางเอกก็ไปที่ร้านจิวเวลรี่ เพื่อเลือกซื้อแหวนเป็นของขวัญวันเกิดให้พระเอก พระเอกที่ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกใจอ่อนทำร้ายนางเอกไม่ลง ระหว่างทางที่นางเอกเดินกลับเธอก็เป็นลมหมดสติไป คนอื่นๆจึงรีบวิ่งเข้าไปดู พี่หนวดก็เข้ามาบอกว่าให้โทรเรียก เก้าหนึ่งหนึ่ง ส่วนพระเอกของเรานั้นก็ยืนดูอยู่แต่ไม่เข้าไปช่วย นางเอกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังจากนั้นพระเอกก็ไปหยิบแหวนที่นางเอกทำตกไว้ แล้วเขาก็ใส่มันได้พอดี พระเอกทำเหมือนไม่สนใจนางเอก บอกกับลูกน้องว่าจะไปดื่มเบียร์กับสาวๆ แต่แล้วเขาก็รีบไปที่โรงพยาบาลทันที หมอบอกว่านางเอกนั้นเป็นเนื้องอกในสมอง ถ้าเธอผ่าตัดเร็วกว่านี้ อาการก็คงไม่แย่เหมือนตอนนี้ พระเอกก็เลยขอให้หมอช่วยผ่าตัดนางเอก วันเกิดพระเอก นางเอกเลยชวนพระเอกออกไปข้างนอก ไปดูหิ่งห้อย ซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอนั้นเคยไปตอนเด็กๆกับพี่ชาย แน่นอนว่าพระเอกก็จำไม่ได้หรอก พระเอกเลยหลอกนางเอกว่าที่นี่มีหิ่งห้อยเต็มไปหมด นางเอกก็รู้ว่าพระเอกโกหก เธอบอกว่าแค่ฟังจากเสียงเธอก็รู้แล้ว และบอกว่าจริงๆแล้วหิ่งห้อยจะมาหลังจากวันเกิดของพี่ชาย ซึ่งผ่านไปอีกนาน แล้วพระเอกก็เห็นหิ่งห้อยตัวหนึ่ง เขาจึงกระโดดลงน้ำคิดจะไปจับมาให้นางเอก แต่ก็จับไม่ได้ นางเอกดีใจมากและบอกขอบคุณเขา ตอนนี้ในใจของนางเอกยอมรับพระเอกเป็นพี่ชายของเธอแล้ว ทั้งสองคนกลับมาถึงบ้านด้วยเนื้อตัวเปียกปอนจากฝนตก แม่บ้านอีตกใจมาก เพราะเธอคิดว่าพระเอกนั้นไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของนางเอก จึงต่อว่าพระเอกและวางแผนไล่พระเอกออกไปจากบ้าน โดยอ้างว่าให้พระเอกนั้นเอาหลักฐานมายืนยันก่อน แต่นางเอกนั้นเธอบอกว่าเธอเชื่อว่าเขาเป็นพี่ชาย และเธอยังถามหาจดหมายที่หายไปกับแม่บ้านอีด้วย ซึ่งเธอนั้นได้รับแค่ไม่กี่ฉบับ แล้วที่เหลืออยู่ที่ไหน และบอกแม่บ้านอีว่าอย่าทำตัวเหมือนแม่ของเธออีก นางเอกเอาจดหมายและรูปที่พี่ชายนั้นส่งมาให้ดู พระเอกเลยบอกว่ารูปนี้ไม่ใช่รูปของพี่ชาย นางเอกก็เลยถามว่าเป็นรูปของจูเลียนใช่ไหม เพราะพี่ชายนั้นชอบเขียนถึงเขา และบอกว่าอยากเป็นเหมือนจูเลียน ชื่นชมเขามาก เขาเป็นคนที่พิเศษ พระเอกเลยปฏิเสธว่าจูเลียนนั้นไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่เธอคิด นางเอกเลยบอกว่าเธอเริ่มสนใจเขา เพราะเขาเป็นคนไม่รักใคร ไม่ไว้ใจใคร อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น ซึ่งมีนิสัยคล้ายกับเธอเลย พระเอกถึงกับน้ำตาซึม ต่อมาพระเอกจึงตัดสินใจจะบอกความจริง โดยเขียนจดหมายเบลทิ้งไว้ให้นางเอก พร้อมทั้งวางอัฐิของจินไว้ แต่พระเอกก็มาแอบได้ยินแม่บ้านอีที่ร่วมหัวกับประธานโอ หวังฮุบสมบัติของนางเอก พระเอกจึงรีบไปหาหมอให้ช่วยผ่าตัดนางเอก แต่หมอบอกว่าจะผ่าได้นั้นต้องได้รับความยินยอมจากผู้ดูแลของนางเอก นางเอกนั้นเธออยากเจอจูเลียนสักครั้ง จึงได้ออกไปตามหาเขาที่ไนท์คลับ ระหว่างทางที่ไป ลูกน้องของพระเอกก็ได้เห็นนางเอกเข้า จึงได้รีบโทรหาพระเอก นางเอกโดนพวกหื่นกามหวังทำไม่ดีไม่ร้าย โดยหลอกว่าจะพาไปที่ไนท์คลับ โชคดีที่พระเอกนั้นมาช่วยไว้ทัน พระเอกเลยต่อยไอ้พวกนั้นไม่ยั้ง ระหว่างทางที่นั่งรถกลับ นางเอกพูดว่าเธออยากให้พระเอกนั้นไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของเธอ เมื่อกลับมาถึงบ้าน พระเอกเข้าไปในบ้านแล้วให้นางเอกรออยู่ในรถ พระเอกเข้าไปต่อว่าแม่บ้านอีกับประธานโอที่ร่วมหัวกันหวังจะฮุบสมบัตินางเอก และไม่ยอมเซ็นให้นางเอกผ่าตัดตั้งแต่แรก แม่บ้านอีก็บอกว่าเธอรู้ความจริงหมดแล้วว่าพระเอกนั้นไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของนางเอก พระเอกเลยบอกว่าไม่สงสารนางเอกบ้างเหรอที่ทำแบบนี้กับเธอ แม่บ้านอีเลยบอกว่าตอนแรกเธอไม่ได้อยากได้เงิน เธออยากให้นางเอกตายซะ เพราะถ้านางเอกไม่ตาย เธอก็ต้องทนทำงานอยู่แบบนี้ เหมือนตายทั้งเป็น และนางเอกเองเธอก็อยากตายอยู่แล้ว พระเอกเลยบอกว่าไม่มีใครอยากตายหรอก และเขาจะทำให้นางเอกนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไป นางเอกเข้ามาได้ยินความจริงทั้งหมด เธอเดินออกไปข้างนอก พระเอกก็รีบวิ่งตามไป นางเอกเลยหยิบยาที่อยู่ในไม้เท้าขึ้นมา และถามพระเอกว่า มันเป็นยาฆ่าตัวตายใช่ไหม แต่พระเอกก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ นางเอกเลยจะหยิบยานี้ขึ้นมากิน พระเอกก็ห้ามไว้ แล้วนางเอกก็ถามพระเอกว่าคุณคือจูเลียนใช่ไหม พระเอกเลยกินยานี้เองและแกล้งเทยาพิษออกและให้นางเอกป้อนเขา เพื่อหวังให้นางเอกนั้นเชื่อใจเขา นางเอกเลยแกล้งบอกว่าเธอเชื่อว่าเขาเป็นพี่ชายของเธอ วันต่อมานางเอกก็ลงมือทำอาหารเองให้ทุกคนในบ้านกิน นางเอกให้เงินกับทุกคนและให้ทุกคนไปจากบ้านนี้ ยกบริษัทให้ประธานโอ แต่ให้ยกเลิกการแต่งงานกับเธอ เพราะนางเอกรู้ความจริงหมดแล้วว่าที่ทุกคนทำดีกับเธอนั้นเพื่อหวังเงิน รวมทั้งพระเอกด้วย และเธอก็บอกว่าเธอรักเขา เธอจึงให้เขาอยู่ด้วยไม่ได้ และขอให้พระเอกนั้นไปอย่างเงียบๆ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธออยากเก็บความทรงจำดีๆไว้ หลังจากนั้นพระเอกก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ เขาหาเงินได้มาก แต่ก็ไม่ยอมใช้หนี้พี่หนวด จนคิดจะหนีไปต่างประเทศ แต่ก่อนจะไปเขาก็ยังเป็นห่วงเรื่องการผ่าตัดของนางเอก และยังเอาจดหมายฉบับหนึ่ง และเงินทั้งหมดไปคืนให้นางเอก โดยฝากไว้กับทนายพาร์คและหวังว่าเมื่อนางเอกผ่าตัดตาสำเร็จ เธอจะได้อ่านจดหมายของเขา ก่อนวันผ่าตัดนางเอกจึงตัดสินใจไปหาพระเอกเพื่อถามความในใจกับเขา เธออยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับเธอกันแน่ นางเอกไปเจอกับพี่หนวด พี่หนวดเลยกักตัวนางเอกไว้ แล้วโทรหาพระเอก พระเอกที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศก็เปลี่ยนใจกลับมาหานางเอก เพราะกลัวว่าพี่หนวดนั้นจะทำร้ายนางเอก พระเอกรีบมาหานางเอก เขาเรียกชื่อเธอ และขอร้องพี่หนวดว่าขอผัดผ่อนหนี้ไปก่อนได้ไหม เขาขอพบนางเอกก่อน แต่พี่หนวดแกก็ไม่ฟัง เดินเข้ามาจ้วงแทงพระเอก แล้วก็กระหน่ำแทงไม่ยั้ง จนพระเอกล้มลงไปนอนกับพื้น นางเอกก็ค่อยเดินมาหาพระเอก เธอร้องให้คนช่วย พระเอกเรียกชื่อนางเอก นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น แล้วก็สิ้นใจตาย นางเอกร้องไห้เสียใจมาก แล้วหนังก็ตัดมาที่บ้านของนางเอก นางเอกกำลังแต่งตัวมองตัวเองในกระจก ซึ่งตอนนี้นางเอกน่าจะผ่าตัดตาจนกลับมามองเห็นได้แล้ว เธอได้อ่านจดหมายเบลที่พระเอกเขียนไว้ให้ และได้รู้ความจริงว่าพระเอกนั้นรักเธอมาก โดยเขาเขียนบอกรักเธอเป็นพันครั้ง และในจดหมายเขาบอกว่าจะรอจนกว่านางเอกจะมาหาเขา แม้จะไม่มีวันนั้นก็จะรอ นางเอกนอนอยู่บนพื้น แล้วภาพก็ตัดมาในห้วงความฝันของนางเอก สถานที่ที่เหมือนกับในลูกแก้วกล่องดนตรี ที่พี่ชายเคยให้นางเอกไว้ นางเอกได้เจอพระเอกอีกครั้ง และถามพระเอกว่าคุณเป็นใคร และอย่าโกหกฉัน เพราะฉันแค่ฟังเสียงก็บอกได้แล้ว แล้วหนังก็จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหนังรักเมโลดราม่าของเกาหลีเรื่อง Love Me Not ซึ่งเศร้าสะเทือนใจจริงๆค่ะ ดูจบแล้วต้องมีคนน้ำตาแตกกันบ้างแน่นอน อยากให้คนที่ชอบหนังเกาหลีแนวนี้นะคะ ไปหาหนังตัวเต็มดูกันค่ะ เพราะมีฉากสวยๆ น่าประทับใจเยอะมากๆ แถมยังได้ซีนอารมณ์ของหนังแบบเต็มๆด้วย แต่อาจจะขัดใจคนดูไปบ้างนะคะ ที่หนังนั้นมันไม่ได้จบแบบ happy ending มีหลายคำถามคาใจไปหมด ทำไมพระเอกนั้นจึงไม่ยอมใช้หนี้พี่หนวดทั้งที่หาเงินมาได้เยอะ ตรงนี้คิดว่ามันเป็นเพราะนิสัยและสันดานของพระเอกไปแล้วค่ะ ยึดติดกับชีวิตที่ต้องใช้เงิน ยอมตกต่ำไปลำบากแบบเดิมไม่ได้ เขาก็เลยเลือกที่จะหนีเอาตัวรอด แต่ตอนนี้พระเอกของเราก็ดันมีความรัก ทำให้เป็นจุดอ่อน กลัวพี่หนวดนั้นจะทำร้ายนางเอก และพอผ่าตัดตาหาย เธอจึงได้รู้ความจริงว่าพระเอกนั้นรักเธอมาก และสุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง และได้ไปเจอกับพระเอกที่เราเห็นกันในตอนจบค่ะ และถ้าใครชอบการสปอยหนังแนวนี้นะคะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ